หลวงพ่อให้ข้าน้อยเพิ่งบารมีแหน่เด้อ
เพิ่งอีหยังล่ะ
เพิ่งแหน่ข้าน้อย ลูกข้าน้อยมันติดยา
ติดก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ให้หลวงพ่อซอยสอนแหน่
ลูกดีๆ ก็บ่มาให้เนาะ
มันจำเป็นหลวงพ่อ ลิโตนแหน่
ลูกเจ้าอยู่ไสล่ะ
มันยืนอยู่พู้น
เอิ้นมันมา
บักหามเอ้ย มาพี้แหน่
ลูกเพิ่นก็ผมยาวๆ สิดมา กราบก็ให้ก็ฟักลา เอาแต่มือลง แต่จักปีล่ะ
16 ปีครับ
แข้วเสียไปไสล่ะ
เอาเสาไฟฟ้าเป็นเบรกครับ
หน้าเป็นหยังล่ะจั่งบาด
เมาเหล้าครับ หน้าวัดถนนเล่นโกโก้
เป็นจั่งใดล่ะ
สลบสองคืนติหลวงพ่อ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลพู้น
แม่เป็นจั่งใดล่ะ
ข้าน้อยไห้ว่าซั่นแล้วสองมื้อสองคืน ย้านลูกตายป๋า
บู๊ย ฮักมันแฮงแท้บ่
ก็ลูกผู้เดียวหลวงพ่อ
หลวงพ่อถามแหน่ สลบสองคืน ไผล่ะไปเฝ้า
พ่อกับแม่ครับ
แล้วเสี่ยวมึงบ่ไปเฝ้าบ่
ไปอยู่ครับ ไปคราวเดียว
พ่อกับแม่กับเสี่ยวฮักไผหลายกว่ากัน
ฮักเท่ากันครับ
เป็นหยังสิฮักเท่ากัน พ่อแม่ได้เลี้ยงมานั่น เสี่ยวมันเลี้ยงซะบ่
เลี้ยงครับ มันเลี้ยงเหล้าครับ